แต่ใกล้เอ่ยแล้วเดี๋ยวเราต้องดักเนี่ยเรามีคนขนาดเนี้ยมึงต้องดักให้ได้นะเว้ยอย่าพลาดไอ้เหี้ยทุกจุด
ครับลง
จุด
เฮ้ยจุดเก่าจุดเก่ายังจุดเก่ายัง
รถอะ
ออกอยู่นะ
เรื่องรถอะเรื่องรถอะ
จุดใหม่
จุดเก่าออกพี่
ไม่คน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 เขียนมัน
จุดใหม่มาเฉยพี่ตี เยอะขึ้นอ่ะ
มัน
พี่โนไปแล้วมั้งครับ
ตอนนี้คนส่งที่หลักๆที่พอแต่รถมันพออยู่ได้ครับพี่
อ่ะมึงนับมามึงนับมา
แค่สี่คันเองได้
โชคมาไอโชคมา
ออกไปข้างหน้าใครใครเรียกแล้วออกไปข้างหน้า
ระเบิดจากสละสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ไม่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 ให้เบิร์ดไปอยู่รวมกันเลยเดี๋ยวกูจะพูดเอง
ระเบิดออกมาครับระเบิดออกมาครับ
ก็มึงมีส่งด้วยเหรอ
ไม่นะครับมาส่งมานิดเดียวครับ
ส่งไปเท่าไหร่อุ้ยเกือบเท่ากูกูทำอาวุธให้น้องๆสองสามล้านอ่ะ
อ่ะมีแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวนะไอ้มโหฬารส่งมาเท่าไหร่นะ
สี่ล้านห้าสี่ล้าน
อุ้ยเฮียรวยเกิน
ไปสี่ล้านห้า
มานี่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 
ก็ใครที่ส่งเกินสองล้านบ้างนะยกมือดิ
สองล้านไม่ต้องนับหรอกไอ้เหี้ยมันมันยอดตรงนี้
จุกจิกโดดทีนึงจุกจิก
ไอ้จุกมีส่งสองล้านเลยเหรอ
เคียมันเปิดรถต้นสองคันเลยสัตว์
อ่าส่วนไอ้จิมเบให้มาสิบล้านอ่าเจ็ดล้านใช่ไหม
ครับลุง
เจ็ดล้านกูจะหัก
เจ็ดล้านเงินสด
เออเจ็ดล้านกูจะหักมึงไปครึ่งหนึ่งเพราะว่ามึงเพิ่งเข้ามามึงมีสิทธิ์หาเงินมากกว่า
สามล้านห้า
คนในแก๊งกูใช่แต่เนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นกูจะไปรวมกับมึงกับของโรเบิร์ตไอ้โรเบิร์ตจะเป็นคนเลือกรถคันหนึ่งก่อนเลยแล้วมึงก็ว่ามึงจะเอารถคันไหนให้มันมึงก็แล้วแต่มึงแค่นั้นอะมึงเป็นคนเลือก
ครับพี่ตอนนี้น่าจะครบสามคนกับรถแล้ว
ก็คือให้กูเลือกก่อนเลย
นี้พอดีกับรถ
ใช่แล้วมึงจะเอาไอ้อะไรก็เอาไปให้มันก็แค่นั้น
มึงอยากได้คันไหน
ผมยังไม่มีแท็กอะ
ไม่เอาคันเนี้ยไม่เอาซีวิกอะ
ซีวิกเหรอ
ใช่ไม่เอาคันนี้สามคันแท็กแท็กถ้ากูแนะนำถ้าเอาตอนนี้ไม่
เลือกเลยครับ
มันเป็นแท็กใหม่ค่ามันน้อย
เนี่ย เอ็น เอ็ก อะโคตรซิ่งอะ เอ็น เอ็ก
ถ้าถ้าจะดีลกับกูคือเอา ไอ แปด แล้วมึงกับกูสลับกันใช้ระหว่างแม็กลาเรนกับ ไอ แปด
เอาคันไหนก็ได้นะคันไหนก็ได้
อ่ะเอา ไอ แปด จบ
ผมไม่มีความรู้เรื่องรถอะ
ไอ แปด
โอเคจูแล้วด้วยต่อต่อไปกู
แท็กดิแท็กดิ
กู
ต้องเท่หน่อยดิ
จริงๆอ่ะกูอ่ะต้องเลือกก่อน
พี่เยอะสุดครับ
ใช่
ที่อะไรเนี่ย
ก็เท่
เออ
ลุงลุงจะบอกว่าเลือกทำไมคิดว่าลุงมีอยู่แล้ว
กูอยากเลือกอ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะอยากรวบด้วยอ่ะอันนี้เอาคุณลุงตามคุณลุงเลือกแล้วครับ
ตาม
เลือกเลยคันไหนนะคันไหนนะเดายากจังเลย
เลือกเลยเลือกเลย
ใช่
ไอ้เหี้ยกูว่าแท็ก
แต่ว่า
กูว่าแท็ก
คันคันนั้นน่ะเหมือนแท็ก
เลือกเลยเลือก
น่าจะเอาแท็กน่าจะเอาแท็ก
คันไหนก็ได้ถ้านาว่าดีผมก็ว่าดีอ่ะ
กระเป๋าเลขอะไร
สามศูนย์สาม
กระเป๋าอะไรนะ
สามศูนย์สาม
จะลำบากเลยดูก็รู้
กูเอา
สามร้อยสามอ่ะโอเค
ไปลองขับดู
ฮะ
กูเอา อาร์ เอ็กซ์
ไอ เอ็กซ์ เซเว่น คัน
เนี่ยนะ
ขาวลุง
ใช่
คันนี้เหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวที่ผมด้วยเอาไป
ไอแปด
อ่ะ
เอาให้สมเลย
ใช่ไหม
กูเอาให้สม
ยังไงครับ
ไอ้โชคอ่ะ
สุขสันต์วันเกิด
สุดท้ายมึงอะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยจีติดล้อเลียนไรสัตว์
อ่าต่อไปไอ
เหลือแท็กกับซี
ไอ้โมโหกันดิโมโหกันดิ
แล้วก็ เอ็น เอส เอ็กซ์
ได้ไอโมโหร้าน
โมโห
เลือกคันไหนครับ
กับซีวิก
แท็กกับซีวิกแล้วก็ เอ็น เอส เอ็กซ์
ซีวิกอ่ะกูจะพูดตรงๆ มีประวัติโคตรเยอะกูบอกให้จริงๆมันควรจริงๆ
จำได้
จริง ๆ มันควรมีสามคันเว้ย
รู้ว่าที่
คุณวะ
ที่กูที่กูบอกไม่เอา
ไม่ดีนะ
โอ้โหที่กูบอกไม่เอาเพราะเพราะกูจะให้ลุงไง
จุกกูรู้
โอ้โห
แต่ว่ามัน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 อยู่ในแก๊งมันก็ใช้กันได้เว้ยกูไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น ถ้ามันพอพอมันยังอยู่ในแก๊งไง
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างตอนนี้เหลืออะไรบ้าง
กูก็ยังมีคนในแก๊งที่ใช้อยู่ มีซีวิกกับ
เหลือเหลือแท็กกับซีวิกครับแล้วก็ เอ็น เอส เอ็กซ์
ไอ้เหี้ยตัวท็อปมา
คันไหนดีอะพี่คันไหนดีกว่ากันอะ
ถ้าเป็นกูกูเอาซีวิก
มันขับรถมันขับรถดีอยู่นะโมโหอะ
N N X N N X
เอ็นเอมีมีเอ็นเอ็กด้วยด้านซ้าย
ตามใจ
เฮ้ยมันรถจูนแล้วนะคันนู้นอ่ะ
จูนแล้วนะคันละจูนแล้วนะ
โคตรแรงสามร้อยอ่ะ
แล้ว
ผมเอาคันนี้ครับคันนี้
แท็กเหรอ
แท็ก
แท็กครับ
อ่าโอเค
แถมจูนให้ผมด้วยบอก
เดี๋ยวเรื่องจูนเดี๋ยวจูนให้
อุ้ยขอบคุณครับ
ไงอ่ะลุงใจดี
ลุงลุง
ว่าไง
ขอลอง อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น หน่อยดิ
เดี๋ยวมึงได้กรีดอ่ะ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ผมบล็อกให้ ผมมีกุญแจเซเว่น
อ่า
ทำไมมันไม่เออสักทีมันเออ
ไอไอโชคเอาคันไหน
ครับขอจูรถใหม่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวจัดให้
เอาเฮ้ย
ให้
นะครับ
ไงโชค
พี่ตีใครซุ่มยิงพี่
ทีเนี้ย
แล้วใครแล้วใครคนต่อไป
แล้วครับพี่
จุกจุกไปแล้วจุกไปแล้ว
จุกจุกแล้วจุกบอกว่าจุกแล้ว
มันต้องมีคนเดี๋ย
ขยึกขยือจะ
อยากได้ครับ อยากได้คลาสสิก
จุกมึงเลือกเลยเพื่อนกูสลัด
ไอ้คนหนึ่งที่ส่งก็น่าจะเป็นไอ้เต๋ยครับ
เน้นแรกครับ เน้นแรกแท็กนะครับ
เฮ้ย
เต๋ยมึงจะมึงจะเอารถคันเดิมหรือว่ามึงจะเปลี่ยน เต๋ยมึงจะเอารถคันเดิมหรือว่ามึงจะเปลี่ยน
เต๋ยเต๋ย
คนหล่อตาย
คนหล่อพี่ตีหล่อ
รถคันเดิมคือคันไหนอ่ะ
ไอ้ตีไอ้ตีมันใช้รถอะไรอยู่
อ่ะ
แท็กนะ
ตายเลยพี่
ไม่ถ้ามันตายแล้วมันจะหล่อมันบอกก็เลยอยากให้มันหล่อ
ไม่ถึงคันไหน
ไอ้ตีไอ้ตีมันใช้รถประมูลอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้มี
ผมไม่มีผมไม่มีรถประมูล ตอนนั้นผมเอาให้กลัวไงว่ากลัวไม่มีรถ
แล้วมึงขับอะไรอ่ะ
ขับแท็กขับแท็ก
แท็กเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตีเอาแท็กให้คนอื่นเลยกูเอาคันนี้ให้มึง
ดีว่าแท็กอีกเหรอคันนี้
ไม่อ่ะ
พี่พี่ลองแทสดูดิ
ไม่หมายถึงเอา
อ๋อ
พี่ผมไปด้วยพี่ไปด้วย
ขอลองขับแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไปด้วย
เฮ้ย
มันออกตู้กี่โมงวะมันออกตู้กี่โมงอ่ะ
เสียงแบบอย่างได้
คนหล่อเนาะอย่างได้อะโคตรได้
ไอ้บ๊อบคืออะไรวะมาใหม่เหรอ
ยังไม่ได้จูน
เอสเอ็กมันไม่ดี
เก่าไอ้สัตว์ให้มึงไม่มีใครใช้ฮะ
งั้นมึงเอาแท็กที่อาติไปแล้วมึงเอาแท็ก
สแลช E S X เว้น
ที่ของมึงอ่ะที่
ไม่ผมผมมองว่าอันนี้อันนี้ผมมองแบบ ถ้าไอ้หน่วยแบบให้เห็นไอ้ตีขับน่าจะดีใจก็เลยให้ตีไปขับ เพราะว่าผมมีผมมีสามสี่อยู่แล้วไงไม่ได้ไม่ได้อยากได้สองคัน เอาให้น้องๆก่อน แต่มันมันสลับกันใช้ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสจริงๆอะผมว่าจะเอาเองด้วยไอ้เหี้ย อาร์ แปด อาร์ แปด อะ อาร์ แปด กับ Civic อะความทรงจำแบบทั้งนั้นอะ
จะเปลี่ยนกับพี่ตีอ่ะ
ไม่เอารถได้ไหมครับเอากล่องจูนได้ไหมครับ
ไปต้มกันดิไปต้มกับกูหน่อยเบอร์อะไร
เฮ้ยเหลือเหลือ อาร์ เอ็กซ์
ไปต้มน้ำเหรอ
เหลือ อาร์ เอ็กซ์ ไอ้ไอ้สมมึงเลือกมึงเลือกให้ให้ให้ใครก็ได้ที่เอา อาร์ เอ็กซ์ ไปอะ
เก้าสี่สอง
เฮ้ย เอ็ม เอ็กซ์
กูขอได้วะ
เอ็ม เอ็กซ์ เอ็กซ์
คันนี้กูขอได้ปะ
คันไหน
ตอนนี้ใครยังไม่มีรถตอนนี้ใครยังไม่มีรถเลยอ่ะใครยังไม่มีรถเลย
คัน เนี่ยพี่จี๊ปเล็กเนี่ย
ใช่คันนี้แหละกูขอได้ปะ
ไอ้บังเหรอ
สิบโลคันนี้
ไอ้บังเมา
ไทยกับบังป่ะครับไอ้บอสมีรถยังอ่ะมึงอ่ะ
ร้อยห้าสิบโล
อ๋อร้อยห้าสิบโล
เดี๋ยวเอ่อบางเอาไปสลับใช้กับพวกไอ้ไทยก็ได้
เลขอะไรบัง
เลขสองศูนย์เจ็ดครับบอสผม
ยังยัง
ลงมาให้
เออว่า
ครับ
กูให้คนมาก่อนนะ บอกไว้ก่อน
อาสามอาสามสองนะพี่
ลุงครับกุญแจรถนี่รับ
จูนลุงครับจูน
เอาไปเอาที่อาติ
ยังไม่ได้โจรยังไม่ได้โจร
โคตรดีอ่ะพี่โคตรแรงเลย
ไอ้หัวหน้ามันนี่เลขอะไร
มันอาร์สองเลยอ่ะ
ซ่อง
ไอ้จะลงมันดีไหม
ลุงลุงเขาจะจูน
หัวเลยนะ
พูดอย่างนี้ไม่น่าใช่ว่ะ
เหมือนอาร์สองที่มึงจูนหรือเปล่า
มึงได้คำตอบที่มึงขับหรือเปล่าไอ้ที่มันปีศาจเลยนะเว้ย
อะไรนะเต๋
คนแรง
ลุงพอจะจูนให้มันเห็นภาพเลยได้ไหม
กูบอกกูมองว่ากูมองว่า
มองเห็นอนาคตมันเลยอะ
แรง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 
โอเค
กูมองเห็นภาพ
มันจะ
กูมั่นใจ
แค่ฟังแท็กพี่เป็นแท็กพิเศษ
เลขสองสามศูนย์ครับลุง
มาก พิเศษจริงๆมันแท็กของลุงอะแล้วมันแท็กเจ็ดแต้มฟรีอะใครจะเอาโคตรดี
ไม่ที่กูที่กูให้มึงซีวิกขับ กูมองกูไม่ได้มองแบบแบบไอ้นี่นะเว้ยไม่ได้มองแบบมองว่า ไอ้นวลมันคงดีใจอ่ะ
โอเค เลสเปกอะ
ไปก่อนไหมข้อดี
ไอ้บอลติดล้อเลียนนะไอ้เหี้ยบอลอ่ะ
ดีจัดเลย
เลขอะไรไอ้ก็เลขอะไรชอบเลขอะไร
เลข สามสองหกครับ
มึงไม่มีรถเลยใช่ไหมโชค
ไม่ไอ้โชคก็แท็กโยกโยกแวะคนอื่นไง
รถอ่ะ มัน มันมันวนเวียนอยู่ทุกคนอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึง
ใช่ใช่ใช่มันวนเวียน
ไปหมดเลยไอ้สัตว์ตอนเนี้ยรถอ่ะ
มึงดูพี่ยังให้คนอื่นขับไปก่อนเลยอะไรที่มันไม่
ไม่มึงดูมึงดูแท็ก
เชี่ยรถโคตรดีแบบอาร์มสามเลย
เหี้ย
กูสามสามนี่แหละวะกู
รู้กูให้รถเขาไปแล้วลุงช่วยเลย
ดูให้
ขอร้องล่ะ
แต่ยังไม่ลองลองได้นะครับผมแรงจริง
ตาจะไหล
ไอ้หน่วยไม่ได้ดีใจหรอกไอ้เหี้ยไอ้หน่วยหัวเราะอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้หน่วยมันคงหัวเราะอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยแรงเดี๋ยวต้องจูนก่อนไอ้เหี้ยอย่าดูถูก แรงนะมึงไอ้สัตว์ดูดิ เบรกก็ดีเหี้ย รับของจูนก่อน แต่มีคนขายปะวะ ไหนออกตัวดิหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่ได้น่าเกลียดนะ ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้น่าเกลียด แต่มันเลี้ยวยากนิดนึงวะ
ทำไม่เห็นดีเด้อ
มึงมีอูรุตอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงมีคนขายแล้ว
ลุงรถประวัติก็จริงอ่ะ แต่ถ้ามีไว้อ่ะไม่เกิดประโยชน์แน่
กูกูอาจจะพูดผิดว่าไอ้หน่วยดีใจมันไม่กูขอพูดใหม่แล้วกันมันคงหัวเราะ
ๆใช่ไอ้หน่วยกูว่าคุยกับไอ้เซิร์กอยู่ว่าแบบไม่อ่ะไม่ดีอ่ะแน่ๆอ่ะ ไอ้หน่วยคงแบบขายแต่พี่ตี พี่ตีเราต้องประกอบเราโดนย้อมแมวมา เนี่ย เอ็กเล่นเราแล้วพี่ตี
เดี๋ยวแป๊บนึงกูกำลังได้ของจูน ไอ้เซิร์ก
นะดักจุดเหมือนเดิม
ไอ้เซิร์ก ไอ้เซิร์กอยู่ปะ
เซิร์กลุงเรียกพี่พี่เซิร์ก
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไอ้โหร้านเอามานี่เอาเงินไปแต่งมา
อุ้ย ยังไม่แต่งสักอันเลยครับ เลขซ่องสามศูนย์ครับลุงซ่องสามศูนย์ครับ ซ่องร้อยสามสิบ
ทะเบียนเลข
เอามาคืนด้วย
เซเว่นลักกี้
ได้ครับขอบคุณครับ พี่ม่วง
ว่าไง
เพื่อนน้องแต่งเนี่ยน้องแต่งแต่งอะไร
อ่า แต่งแค่เอ่อเบเอ่อก
เบรกไม่ต้องใช่ไหมลุงโหลดไม่ต้องใช่ไหมครับ
ห้า โหลดกับเบรกไม่ต้องแต่ง
โอเคครับ
พี่ม่วงรู้ใช่ไหม
สีเอาตามที่ชอบเลยแต่อย่าแต่งภายนอกหมดนะหาเงินแต่งเอาเอง ไอ้เชี่ยทำไมมันไม่ตอบกูไอ้สัตว์
ขอเนื้อด้วย
ไม่มี
เฮ้ยดักจุดปะเนี่ยมึงได้ไปดักจุดเป้า
ลุงมันเหลืออีกสี่คนในบ้านอ่ะลุงมันเหลือไปหนึ่งแล้ว
อ๋อยังเหลือใช่ไหมยังไม่ขึ้นใช่ป่ะ
เหลือเหลืออีกสี่ครับลุง
ไม่ให้ไปอยู่แล้วกูไม่ให้ไปไหนอยู่ละเซิร์ก
เฮ้ยใครไม่มีรถมาเอาคันนี้ คันนี้จูนแล้ว ใครใครยังไม่มีรถใครอยากได้รถใหม่
บางบางบางแบลเปล่า
ไอ้บังมีแล้วคันนี้จูนแล้วและแรงด้วยใครจะเอา
วิชั่นอ่ะวิชั่นจู
ไอ้บ๊อบมาวันนี้
ฮะ
ไอ้บ๊อบอยู่ไหน
ไอพี่บ๊อบขับรถอยู่อะลุงนั่นน่ะ
บ๊อบบ๊อบมา
ผมมีแต่ไม่แต่ง
เฮ้ยพี่
วิชั่น
เอาคันนี้เอาไปใช้ก่อนแรงอยู่ไม่ได้น่าเกลียด
โอเค
เจ็ดห้าสองพี่
หมดหน้าที่กับมึงละ
เลขเจ็ดแปดครับ
อะไร
ไอ้บ๊อบช้าไอ้สัส
อะไรมามึงอะ
กูครับวะ
มานี่มึงอะไอ้บ๊อบ
เอา เจ็ดห้าสองพี่
อะไรนะ
เจ็ดห้าสอง
อะไรนะมาว่าอะไรนะ
เจ็ดแปดไงเจ็ดแปด
เจ็ดแปดหมายถึง
เอารถไง
ตำรวจมาครับพี่ตำรวจมา
มีคันไหนให้ใช้บ้าง
ตำรวจมาตำรวจ
มีกูมีแต่วีออสกูอะกระบะพัน
บวกมาก็บวกดิรอเหี้ยอะไรอะ
ไอ้บอส
เออว่ะบอกดีกว่า
โอ้โห
มีรถแป๊บนึง
ดูคนเรากับตำรวจดิเฮีย
เฮียกูไปอาบน้ำกูกูจะตาย
ดูดิครับพี่ พี่เอากล่องพี่
เอาในบ้านไว้เหลือไว้ด้วยนะเผื่อมีประเด็นอะไรก็ได้ไอ้นี่ทัน
มึงขับอยู่ข้างหน้าข้างหน้าบ้านอ่ะ
ออฟคอร์ด
นี่มันเงินเจ็ดแสนหรอวะไอ้เหี้ยเหลือสามแสนไม่สัตว์แม่ง
แล้วก็จอดหน้าบ้านก็ได้
เอา
จอดหน้าบ้านก็ได้
ไอ้เต๋ยมึงทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรครับ
มาอยู่สกอตก็ได้นะมึงอ่ะ
มุดศพไง
จะเริ่มเออแล้วจะเริ่มเออแล้ว
ปล่อยก็ได้พี่ทันอยู่
ไม่เดี๋ยวมันก็ต้องออกมันเป็นโกดไปเอาออกมา
ไม่ครับไอ้ผมให้สมผมน่าจะตัดสินใจดีแล้วที่ผมตัดสินใจไปอ่ะ
เอาศพออกไป
น่าจะ work แล้ว
พี่เต๋อมาดิพี่
เฮ้ยแล้วไล่เซิร์ฟก่อนช่วยเซิร์ฟก่อน
มันเออแล้ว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 
เออแล้วเออแล้ว
พี่บอยมาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเออหมดแล้วพี่บอยอ่ะเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวหมดแล้วมันพร้อมกันอ่ะ
มึงระวังครับจนเพื่อนนะหน้าบ้านอ่ะ
เปิดดิ
พี่เซิร์ฟเลยนอนหน้าประตู
เปิดไว้
ลุงลุงหลบเลยลุง
ลองลองลอง
ครับ
ระเบิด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 หน้าบ้านนะ
การสงคราม
โอ้ลุง
ครับผมว่าไงครับ
ผมได้กล่องแล้วอ่ะตอนนี้ไปจูนได้เลยไหมลุง
ขอซื้อต่อก่อนได้ไหม
โอ้โห
ขอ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 ก่อนดิ
น้องผมมาดิ
ไม่ขอก่อนเดี๋ยวผมให้อ่ะผมให้เลยสองล้านห้า
เอ่อ
ราคานี้ขายได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ขายยังไงราคานี้ก็ก็คิดหนักผมให้สองล้านห้าเพราะว่าผมจะเอาให้ตีได้ไหมขอได้ไหมถือว่าผมขอแล้วกัน
งั้นงั้นงั้นผมขอถามน้องผมแป๊บนึง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมถ้าผมได้เดี๋ยวผมให้คืนในราคานี้เลยผมผมใช้เวลาแป๊บเดียวแต่แค่ว่าตอนนี้อยากจูนรถให้มันคาใจไงเพราะมันจะเอาไปจูนรถรถรถประมูลเลยครับ
ถามน้องผมแป๊บนึงครับ
โอเคโอเค เนี่ยเวลาเนี่ยเราแข็งจัดเลยเฮียเนี่ยคือเวลาเนี่ยที่มันคนออนออนครบที่สุดเว้ยมันคือตีสองอ่ะคนที่คนแบบของพวกผมมันแบบออนครบอ่ะสามทุ่มยังไม่ครบเท่านี้นะเฮ้ยไอโชค
นายเปล่า
มันมีอยู่อันหนึ่งอ่ะ
ไอโชคจำเบอร์เฮียนี้ไว้ดิหกเก้าเจ็ดแป๊บนึง
สองล้านห้าเหรอ
ใช่ใช่เอาไปเลยสองล้านห้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้
แล้วถ้าผมไปจูนกับลุงลุงจะคิดเท่าไหร่เนี่ย
ถ้ามึงอยากให้กูถูกอ่ะมึงกูขอสองล้านได้ไหม
หมดแล้วนะพี่
ของจูนอ่ะ
ถ้าจูนนะงั้นก็จูนสองล้านห้าโอเคป่ะ
อะไรนะ
งั้นก็พร้อมจูนสองล้านห้าได้ไหมอ่ะ
โหมึงขายกล่องกูสอนราคาราคาจูนกูไม่ได้เฮียอะไรเลยนี่นะเอางี้อ่ะสองล้านกูจูนฟรี มึงให้กูจูนคันไหนแท็กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยเทียแท็กเป็นล้านไอ้สัตว์
ก็ผมไปจูนแล้วไงคันนึงอ่ะแล้วผม
ไม่แท็ก
รอลุงสองวันแล้วเนี่ย
งั้นนะกูขอสองล้าน แต่ขอแต่ว่าค่าค่าจูนขอสักสามแสนได้ไหม
อ้าวเตะของหายเหรอ
โอเค
เตะของหายเหรอ
ไม่หายไม่หายพี่
แล้วถืออะไรอ่ะ
เฮ้ยจดจดเบอร์นี้ให้กูดิล่อแม่งทั้งแก๊งเลย
ไม่พี่บอยไปไหนอ่ะพี่ไทยเดี๋ยวฮะ
หกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าสอง
หกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าสอง
มึงดูดิว่าแก๊งไหน
เขาได้บอกชื่อลุงไหม
ไม่บอกไอ้เหี้ยคือกูรับกล่องจูนแล้วมันแล้วมันเหมือนมันมันควรตีน่ะแม่งมาถามราคาก่อนอ่ะ แบบว่ารับเท่าไหร่แล้วพอกูบอกว่าให้กูพร้อมที่จะเอากูจ่ายต่อให้สามล้านกูก็เอาอ่ะแล้วกลับกลายเป็นว่า มันบอกว่าผมผมไม่มีอ่ะแบบขายไปแล้ว
หลอกถามราคาประมาณหลอกถามราคา
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิกระทืบดิลุง
ต้องทีละคนต้องทีละคน
กระทืบดิกระทืบ
อะไรครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับผมเชียร์ผมเชียร์เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ผม ผมยิ่งหิวสงครามด้วย เออว่าไงเออ
เต๋อไปเช็ค
อยู่ไหน
ตำรวจมาขอตบคืนนะมึงบอกเขาว่าจับไอ้ตัวบนไปด้วย
อะไรนะ
โดยบ้านเราอ่ะมีทั้งไอแปดมีทั้งแม็กลาเรนเกินไป
ฝากจับไปด้วย
ไม่มัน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 มาถามกวนส้นตีนอ่ะไอ้ที่มันไม่มันไม่ใช่เว้ย
ข้าว ข้าว ข้าว
เด็กฝึกเหรอ ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดอะผ่าน จิมเบก็ผ่าคิดว่าได้นะ
ไอ้กลัวมีหัดไว้กลัว
แต่ต้องดูก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้ามันพูดอีกแบบหนึ่งแบบว่า ผมไม่เอารถอ่ะผมให้แก๊งเลยอันเนี้ยมันจะทำให้ผมแบบ แบบทำให้ผมแบบไม่คิดเยอะอะ เป็ดผ่าน แต่ถ้าจะเอาจริงๆจิมเบย์ถ้าพูดแบบเนี้ยมันทำให้ผมมั่นใจได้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 สุดหนึ่งว่าแบบแม่งทำเพื่อแก๊งอ่ะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอ่ะ มันไม่เกี่ยวว่ามันจะลากเออหรือลากไม่เอออ่ะแต่ผมอยากดูว่าใจอ่ะว่ามันแบบอยากได้แบบไหนอ่ะ
โอ้พี่หาบัตรผมอี
แต่ถ้ามันพูดมาแบบว่า เอาไปเลยเอาเงินเข้าแก๊งแต่สุดท้ายแล้วผมก็ให้มันอยู่ดีแต่แค่อยากดูใจมันเฉยๆแค่นั้นเอง
ผมขอนอนแป๊บหนึง
แต่ผมเลยจะตัดสินใจไม่ได้ฮะ
ทำหน้าที่ของน้องอยู่แล้วพี่ชาย เว้ย แต่ปกติพี่สั่งน้องไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะเราขี้เกียจใช่ใช่ก็เวลาน้องไม่มีน้องก็ขอพี่แต่เวลาพี่ไม่มีน้องน้องพี่ขอน้องหน่อยน้องไปหามาให้ไง
เป็นไงบ้างบ๊อบที่นู่น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับว่าอยู่ที่เนี่ยจะขึ้นตรงกับใครอ่ะมันต้องขึ้นกับผมคนเดียวเท่านั้นอะถ้าผมสั่งอะไรต้องทำอ่ะต่อให้ไม่ต่อให้เป็นใครก็ต้องก็ต้องทำอ่ะมันไม่เกี่ยวอ่ะมันจะมาขึ้นตรงกับกับคนใดคนหนึ่งไม่ได้อ่ะสำหรับผมอ่ะ
คุณลุง
ว่า
ผมเข้ามาตั้งแต่หกโมงใช่ปะแล้วทีเนี้ย
โมงเช้าเย็นหรือเย็น
เย็นตอนเช้าติดโอซีใช่ปะเออแล้วทีเนี้ยพอให้หมดใช่ไหมผมก็รอครับทีเนี้ยผมเข้ามาได้ตอนสามทุ่มกว่า
ลุงแล้วหน้าบ้านลุงตำรวจเต็ม
ลุงฟ้องเสร็จแล้ว
เข้ามาได้
สามทุ่มกว่าสามทุ่มกว่า
เข้ามาเข้ามา
ถึงสามทุ่มกว่า
เข้ามาเข้ามา
รีใช่ปะพอเล่นไปสิบนาทีแล้วเซิร์ฟรีใช่ปะทีนี้อ่ะผมรู้ละว่าแม่งผมควรเติม point ไว้ผมก็ทักไปเติมเขาตั้งแต่ก่อนสี่ทุ่มละเติมละจนตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้
มึงก็ทำเป็นปกติ
ว้าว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 ตกใจมากเลยพี่โอ้โห
อ้าว
มาแล้ว
เลขอะไรเลขอะไร
เลขผมสอง
อีโมเชนรถมันคืออีโมอะไรวะสกอต
เลขหกครับขอบคุณมาก
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวก้อยก่อนลุง
เออกูคำไหนคำนั้นอยู่ไม่ต้องมาเกี่ยวกูหรอกกูไม่เกี่ยวแต่กูคำไหนคำนั้นอยู่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยลุง
กูไม่เกี่ยวแต่กูคำไหนคำนั้นกูไม่เคยผิดสัญญาตัวเองไอ้เหี้ย
โอเคลุงเลข
นะนะนะ
เลขหกกูโตเป็นควายอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องมาเกี่ยวค่อยเป็นเด็กหรอก
เฮ้ย
เออหนึ่งเก้าเก้า
อยากอยาก
เก้าเก้าอุ้ย
อยากเห็นแล้วอยากเห็นอยากเห็นกันนี้อยากเห็นกันนี้ติดเต้น
อุ้ยค่าจูนเทียจัดเลยตี
ขอโทษนะพี่ตี
เออพี่ยังไม่ได้ไปเอาเลยเดี๋ยวเรากันนะ
ตีค่าจูนเทียจัด
พี่ก็อยากไปหา
โอ้โหถ้าถ้างั้นไอ้โชคโชคดีนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลุงจูนคันนี้เหรอ
ลุงลุงอย่าเลยถ้ามันเหี้ยลุงอย่าเลย
ได้ข้างไหน
มันมันเสียเปล่าๆไม่เป็นไรปล่อยไว้ละขายต่อก็ได้
ดูไปละ
เฮ้ยพอจะเสียก็แรงชัว
ต้องลอง
เฮ้ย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 มีทรงนะทรงนะมีทรงนะเฮ้ยเกินไปเกินไปเฮ้ยเกินไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียตอนนี้ไม่ถึงสองเจ็ดเลยนะสองแปดเลี้ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เลี้ยวเฮ้ยต้องคิดใหม่ละกูเริ่มคิดใหม่ละความเร็วได้อยู่แต่ทำไมไม่ค่อยเลี้ยววะ
ต้องมีกล่อง
ยังไงวะ
เนี่ยจุดค่าผิด
กูน่าจะเป็นลุงก่อนนะแบบเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ค่อยเอาแท็กคืนไปได้มันสลับกันใช้ได้อยู่แล้ว ลองไปใช้ดูก่อนถ้าไม่ work ค่อยเปลี่ยน
ไม่น่าจะ work เท่าไหร่
กูก็เห็นด้วยกับมึงอะ ถ้ามึงใช้คันนี้อุ้มได้ก็เก่งนะเฮีย
กึ่มแน่ๆทำลืมเลยอะ
เสียงมันดูแรงอะไอ้เหี้ย
ใช่
เพราะกูรู้สึกว่ามันแรงก็เพราะเสียงอะ
หน่วยหน่วยหน่วยมองลงมาหน่วยน่าจะภูมิใจ
ลุงลุงลุง
อ่า
วันนี้มีเรื่องอัปเดต
ว่า
มันมีจุดเกิดที่แบบเกิดแบบโคตรเหี้ย
อ่า
พี่ดอกตัวพี่
เกิดก็คือ
ไกลชิบหาย
เนี่ยลองกด map ดูแล้วเห็นแล้วเห็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมงกุฎสีทองข้างบนปะ
อ่า
ก็ตีลิงข้างบนอ่ะนั่นอ่ะมันเกิดแถวนั้นหมดเลยอ่ะ
มันมีทะเลทรายด้วยวันนี้ผมไปจอร์ดมา
ใช่มันเกิดแบบ
มีทะเลทราย
โลกเลยเกิดแบบทั้ง map อ่ะ
ไม่นะแต่จุดที่ผมส่งให้นะปะล่ะ
เหี้ยเหี้ย
เออเห็น
ผมผมไปรับไปจอร์ดที่ทะเลทราย
ไม่เหลือเหลือเหลือกี่นาทีอ่ะเราจะได้ไปดักไล่พวกเคียนี้ตีกันเล่นเหรอ
เปล่า
ไปเซิร์ฟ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 
ไอ้เปล่ามึงตีกันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไอ้จุกอะไรจุกไอ้จุก
มอไซค์เหยียบมอไซค์เหยียบ
ตอนเนี้ยรถประมูลที่เราได้มามีดีสองคัน อาร์ เอ็กซ์ กับ ไอ แปด
อย่างน้อยๆก็ยังมี
ซีวิกไม่ดีเหรอ
แท็กแท็กแท็กก็ดีอยู่
แท็กมันดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ผมได้ขับแม็กลาเรน
ใช้เวลาจุกเพื่อนแท็กดี
ว่าไอ้ไอ้เซิร์ฟว่ามึงชอบแน่เลย
ไอ้บอยแท็กก็ดีมั้ยทำไมแท็กเรามันกากกันวะ
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เหรอ
ไอ้มันต้องจุดใหม่ในบอยใช่ไหม
ผมชอบผมชอบ อาร์ แปด อาร์ แปด ตำนานมันเยอะ
เงียบเลย
จูดจูด
เข้าใจเข้าใจหมายถึงว่าสไตล์สไตล์รถเล็กเล็กรถเล็กเล็กแรงๆอะไรเงี้ย
เอ
อแต่รถจริงๆพอยเยอะนี่
โอ้โหขนาดหกหก
อันนี้นะครับ คือเนี่ยอันนี้เสื้อน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวให้เลือกอ่าเหี้ยขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้เลือกนะครับว่าจะเอาอันไหนนะครับที่คิดไว้อ่ะอันนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเสื้อนะมีถึงสามเลือกเอาหนึ่งสองสามมันจะดูแปลกๆไปหน่อยอันนี้คือหนึ่งมันจะมี I have ตรงปกนี้ง่ายๆเลยเนี่ยเห็นได้ชัด I have ซี พี ยู เดี๋ยวจะเรียงให้มันสวยนะครับผมว่าอันนี้สวยนะครับ <coughs> อันที่สองก็คืออันนี้ I have จะอยู่ตรงนี้ตัวเบลเลอร์เลยนะครับอันที่สามก็คืออันนี้ผมว่าอันนี้มันใหญ่ไปเปิดวนหน่อยผมว่าหนึ่งหนึ่งสวยเฮ้ยสองเยอะเหรอวะสองคืออันนี้นะสองอันนี้นะหนึ่งอันนี้มีตรงปกตรงนี้สองคือด้านล่างตรงนี้สามคืออันนี้โอ้ยเหี้ยสองเยอะจัดอย่างนี้เหรอชอบแบบนี้เหรอ เอออันนี้ดูสวยนะถ้าเอาเนี้ยจริงๆผมว่าอันนี้ดูสวยดูสวย หน้าสอง <coughs> จะได้ส่งให้น้องมัน อันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ อันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้ว หน้าจานนี้แหละ ผมดูจากผลโหวตเอานะครับ ว่าทุกคนชอบแบบไหน
สอง
ราคา น่าจะ ฮัลโหลว่าไง
ลุง
ฮะ
ผมจะถามเรื่องบ้านอีกอีกอย่างหนึงอะถ้าอันนี้เขามาจำไว้แล้วใช่ไหม
ว่า ใช่เขามัดจำไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าใครจะจ่ายก่อนกันนู่นนี่นั่น
จ่ายก่อนกัน
ใช่
เขากี่อาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ครับ
อ๋อ โอเคลุง จูน
ครับ
สามแสน
อืมอืมสามแสน ลดให้
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง